ประเทศเราเมืองไทยกำลังจะเป็นแบบญี่ปุ่นดูฟังดีมากเลยนะ เราจะเป็นญี่ปุ่นคนที่2นะญี่ปุ่นแบบเวอร์ชั่นด้อยพัฒนา ความหมายคือเราจะเป็นสังคมสูงวัยที่มีคนแก่อายุมากกว่า 60 ปีเกิน 25% นะฮะซึ่งเป็นสังคมสูงวัย ซึ่งญี่ปุ่นเป็นไปแล้ว อิตาลีเป็นไปแล้วนะครับ 28% นะฮะของญี่ปุ่นนะฮะอิตาลีสูงที่สุดในโลกครับรู้สึกจะประมาณ 29% นะฮะประเทศพวกนี้ไม่มีอนาคต แต่เขามีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีครับก็คือเขามีตังค์เขาร่ำรวยแล้ว แล้วก็เลยเป็นสังคมสูงวัย แต่ประเทศไทยเรา จนฮะจนมากเลยนะฮะไม่ใช่จนธรรมดานะครับคุณอย่าคิดว่าประเทศไทยเรามีตังค์นะครับ คุณดูหลายหลายอย่างเนี่ยคนจนเยอะมากเลยนะครับค่าเฉลี่ยของคนรายได้เท่าไหร่เชียวนะถ้าแค่คิดตัดคนรวย 5% ข้างบนออกไป เราจะเหลือแค่ไม่กี่ตังค์เองตอนนี้เราประมาณ12,000ดอลลาร์ต่อปี เราจะมองว่า ประเทศเรามีอัตราเติบโตต่ำที่สุดในอาเซียนนะฮะ 1.6% นะฮะ